ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ ก็จะมารีวิว กันดีดของ M slaz นะครับ ซึ่งตัวนี้ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ เป็นพลาสติกกันดีดนะครับตัวนี้ แข็งแรงมาก ลาย Kevlar ด้วยนะครับ หนาครับ ก็มีเหล็กเขาเรียก เหล็กดึงโซ่หรือเปล่าเนี่ยสองอันนะครับ แถมมา เหล็กหนานะครับ ก็มีน็อตให้สาม อันนะครับ ก็มีขา ที่เขาออกมาอย่างดีเลยนะครับ และหนาแข็งแรงมาก สวย สวยด้วยครับ งานดีครับ ดูครับ งานดีมากครับ หนา แข็งแรงด้วย ไม่ผิดหวังครับ สวยงามครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้ราคา 140 บาท ไม่น่าเชื่อนะครับ คุณภาพ ดีมากครับ เหล็กหนา พลาสติกหนา สุดยอดแจ๋วมากครับ